ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูรถกระบะที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในไทย นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo Z Edition 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัว และกำลังสร้างกระแสแรงในตลาด สำหรับใครที่ชื่นชอบการแต่งรถหรือหลงใหลในสไตล์สปอร์ตที่ดูเท่ตั้งแต่ออกโรงงาน ชื่อของ Revo Z Edition คงไม่ใช่ชื่อที่แปลกใหม่เพราะรุ่นก่อนก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และในปี 2025 นี้ Toyota ได้ยกระดับขึ้นอีกขั้นทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน เรียกได้ว่าเท่ตั้งแต่โชว์รูมพร้อมลุยทุกเส้นทาง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota จัดเต็มความสปอร์ตมาให้แบบไม่มีกัก ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่คมชัดดูดุดันมากขึ้นพร้อมกระจังหน้าทรงรังผึ้งสีดำด้านสุดเท่กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ต่ำลงกว่ารุ่นปกติ เสริมให้ตัวรถดูแนบถนนยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่สีดำเงายิ่งเพิ่มความดุดันและพรีเมียมให้กับตัวรถ หนึ่งในเอกลักษณ์ของ Z Edition ก็คือช่วงล่างโหลต่ำซึ่งยังคงมีอยู่ในรุ่นปี 2025 นี้โดยออกจากโรงงานพร้อมช่วงล่างที่ต่ำกว่ารุ่น Revo ทั่วไปให้การควบคุมรถที่มั่นใจมากขึ้น เข้าโค้งแน่นขึ้นและขับขี่ในเมืองได้คล่องตัวขึ้น แถมยังเหมาะกับสายแต่งที่อยากอัปเกรดต่อโดยไม่ต้องยุ่งกับช่วงล่างมากนัก ภายในห้องโดยสารก็มาในสไตล์สปอร์ตไม่แพ้ภายนอก ด้วยโทนสีดำตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกแอร์ละลายคาร์บอนไฟเบอร์ ให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะผ้าคุณภาพสูงนั่งสบายพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตเพิ่มอารมณ์การขับขี่ มาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง 6 ตำแหน่งฟังเพลงเพลินแน่นอน ใต้ฝากระโปรงยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้เลือกขับเคลื่อนล้อหลังขับสนุกประหยัดน้ำมัน และดูแลง่ายเหมาะทั้งวิ่งในเมืองและขับออกทริปต่างจังหวัด เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน มาพร้อมระบบเบรก ABS และ EBD ระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ให้ความมั่นใจทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการจราจรติดขัดทางด่วนหรือทางลาดชัน ในเรื่องราคา Toyota Hilux Revo Z Edition 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 694,000 บาท และสูงสุดที่ 820,000 บาทแล้วแต่รุ่นและออปชั่นซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับกระบะหน้าตาหล่อ สปอร์ตและแต่งมาจากโรงงานแบบนี้ กลุ่มเป้าหมายยังคงเป็นกลุ่มวัยรุ่น คนทำงานหรือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่อยากได้รถกระบะที่ดูดีขับสนุกแต่ยังแข็งแกร่งพอสำหรับงานหนัก และแน่นอนพอเป็นรถที่อยู่บนพื้นฐานของ Hilux ก็มั่นใจได้ในเรื่องความทนทานใช้งานได้ยาวๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมใช้งานในเมือง แต่งต่อได้ง่ายและดูเท่โดยไม่ต้อง modify เยอะ Revo Z Edition 2025 ควรอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอน และนั่นก็คือรีวิวแบบเจาะลึกในวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆ แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ